สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าผู้ใดสิมากินข้าวเช้ากับย่าแม็กจ้า นี่จะเป็นเนื้อเศษเนื้อที่เหลือจ้าเหลือจากลาบเมื่อนั้นนะจ้าพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เด้อจ้า แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะ พริกแกงอีสานบ้านย่าแม็กจะตำหยาบๆนะคะเนาะ แล้วก็มะเขือพวงที่หาได้ <laughs> ในสวนย่าแม็กเองจ้ะ นี่คือผักโขมเพิ่มพลังด้วยผักขม ต้นหอมไอ้ดอกหอมจ้ะดอกหอมแล้วก็ ใบนางตู่นะคะ มาจากพี่น้องจ้า ยาแม็ก จะมา ขัวเนื้อเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวเช้าน้ำกันจ้า ใส่ไปแล้วก็คือพริกแกงนะคะ หม้อน้อยๆจ้ะพี่น้อง หม้อน้อยๆแต่แน่นใน <laughs> รอให้ เดือดนิดนึงนะคะเนาะ พริกแกงก็จะมีคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มีตะไคร้มีหอมแดงนะคะแล้วก็มีพริกสดนะคะ เกลือนะคะพี่น้องจ้าเกลืออย่าแม็กใส่เราเด้อจ้ะ พอใส่เกลือลงไปนี่จะเฮ็ดให้ตำง่ายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะตามด้วยเนื้อนะคะ เนื้อที่ยาแม็กเอ่อ เนื้อนี่ยาแม็กมักมักใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ มันมีสูตรอย่างเด้อจ้ะ ตามใจยาแม็กผู้อยาก <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเนื้อลงปุ๊บกลิ่นหอมมาปั๊บเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะโอ้ยคิดพอลืมใบมะกรูด บอกย่ามันใส่ไปเก็บใบมะกรูดให้ย่าแม็ก เอาใบอ่อนๆนะคะ จะได้กินได้นะพี่น้อง เดี๋ยวขัวเนื้อให้สุกจังหน่อยค่อยเหยาะน้ำจ้ะ กำลังหอมๆกลิ่นหอมๆมาเลยนะคะบ่มันเหม็นใหม่บอกว่า <laughs> บ้านใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะหอมอยู่จ้ะหอมอยู่จ้ะ ใบมะกรูดมาแล้วนะคะ โอ๊ยตายแล้วใส่เป็นใบเลยเนาะ ยายแม่คิดว่ามันเนื้อนิดเดียวจ้ะ อู้ ถ้วยบักใหญ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้กินได้เบิดมือนะจ้ะถ้ากินบ่หมดก็ เก็บเข้าตู้เย็นนะคะไว้กินวันต่อไป ยายแม่เป็นคนบ่ทิ้งกับข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนค่อยคนนะคะ ในระหว่างนี้ก็จะใส่มะเขือพวงลงไปด้วย นั่นแม่เก็บมา ล้างสะอาดแล้วจ้ะ ลงไปเลย โดกโดกจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะยายแม็กไม่ได้ไปถ่ายตอนที่ยายแม็กอ่า ไปเก็บมาให้เบิ่งค่ะ โอ้โหสดๆเลยค่ะมะเขือพวงยายแม็ก อันนี้เครื่องปรุงไม่ต้องใส่อย่างเดียวจ้าเพราะว่ายายแม็กใส่เกลือลงไปในพริกแกง แล้วก็น้ำปลาหมักไปในเนื้อน้ำปลาร้าเหยาะนิดนึงไปในเนื้อแล้วนะคะถ้าสุกแล้วก็ชิมรสตามใจชอบนะคะพี่น้องคะแซ่บมองใดเอามองหันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กแอบชิมเมื่อกี้จ้ะ เป๊ะเลยจ้ะเป๊ะพอแล้วจ้ะใส่ผักลงไปนะคะคุณผู้ชม มือเด้อล้างเอาเด้อจ้ะบ่ล้างก็สร้างกันเนาะกินเองคุณดิ <laughs> ทำเองกินเองนะคะ พริกอ่อนนะคะกับดอกหอมจ้ะ ใส่ลงไปค่ะ อยากกินอะไรก็ซอยลงซอยลง ลงหม้อเดือดพี่น้องเอ้ย ขอผักโขมหน่อยค่ะดีเจวันใส <laughs> ผักโขมเติมพลังจ้ะ ใส่ไปซื้อบ่เคยเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง คิดว่าคือสิแซ่บพุ่นเดะจ้ะ คิดว่าสิแซ่บก็ใส่ลงไปเป็นผักเนาะ เอาที่ความชอบ โอ้น้ำสิแห้งนิดนึง คุณวันใสขอน้ำเติมนิดหน่อย มันไม่มีผู้ซอยพร้อม อ้าวเรียบร้อย เด้อพี่น้องนี่หอมห่วยๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียว ยามมื้อเช้า เดี๋ยวจะหลีซิมกันนะจ้ะ <laughs> พี่แม็กซิมมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะ พอแล้วเอาผักนางตูมาให้หน่อยค่ะคุณวันใส ใส่ลงไปเลยจ้ะเด้อผักนางตู ผักสลบจบทันทีตามสไตล์ย่าแม็กค่ะคุณผู้ชม หอมมากเลยจ้ะ บ่เสือแม่นบ่บ่เสือมาจ้าบ่เสือมาสถานีเด้อบ้านคำเฒ่าค่ะ <laughs> มากินน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า ผักสลบจบทันทีนะคะขัวเนื้อยาแม็กเช้านี้นะคะโอ้ยภูมิใจในการกระทำของเจ้าของมากๆจ้ามาจ้ากินน้ำกันจ้า สวัสดีครับก่อน ทำดีๆทำดีๆทำหล่อๆครับเก่งจังเลย หนูรังเกียจไหม
ไม่
อันนี้มันเป็นคอกวัวใช่ไหมลูก
ครอบครัว
แล้วหนูรังเกียจไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับเก่งจังเลย สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ายาแม็กจะพามากินข้าวในคอกวัวจ้า
เออ
จำได้บ่จ้าคอกวัวของยาแม็กนะคะยาวันสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่วัวกลับไปอยู่กับเขาแล้ว
วัวกลับไปอยู่กับเขาแล้วจ้ะ นี่คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของย่าแม็ก
อ้าเหนื่อย นี่น้ำมัน
นะคะ คอกงัวเก่าจ้ะ พามากินข้าวในคอกงัวจ้ะพี่น้อง
ยา
ครับ
หิวน้ำ
หิวน้ำบอกโอ้ย่ามันใสครับขอน้ำกินหน่อยครับ
อ่ะ
นี่ย่าแม็กสั่งดินมา วันนี้ต้องเสียพลังนะคะในการโกยดินเขาแม่ในคอกงัวนะคะเพื่อที่จะไว้เฮ็ดเป็นที่นั่งเล่นจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ ย่าแม็กก็มาทำ
ย่า
เตรียมเตรียม
ถุงมือใคร
ถุงมือย่าครับ เตรียมไอ้ดินที่จะปลูกต้นไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ
อ้าว
พริกที่ย่าแม็กปลูกเอาไว้ ที่ย่าแม็กเลี้ยงแบบนี้ย่าแม็กเลี้ยงไว้กันปลาบืนขึ้นมาจ้ะพี่น้องจ้ะ ย่าแม็กก็เริ่มมาเฮ็ดแบบนี้ไว้นะคะ ทำทุกวิธีทางนะคะเพื่อที่จะลัดปลาบ่ให้ปลาบืนขึ้นมานะคะ ปลาก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง
ย่า
ครับ
หนูขึ้นมาแล้ว
ครับผม ลูกสะใภ้มา
ได้ยังไงบ้านหนู
อันซิดเบ็ดเอาไปแกงให้กินจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะมามากินข้าวกับยาแม็กนะจ้า จ้าพี่น้องจ้า ทอดปลาร้านะคะ
ย่า
ครับผม
ใครใคร
ก็คือแกงที่ยาแม็กแกงมื้อเช้านะจ้ะ
ใครเอา ขนมวุ้นมาทิ้งคนนี้กับ
แล้วก็ผัก
กองลิ้นยาก
สดที่เอามาจากบ้านพี่สาวจ้ะ น้ำพริก ไข่ต้มไข่เค็มต้มจ้ะ แต่ไม่เค็มมากนะคะ มามาเสียงแมงก่อกวนก็เริ่มมาแล้ว <laughs> เด็กกินปลาร้าจ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องเช้านี้เนาะ
โอ้ย ตาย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 รุ่มทั้งยาทั้งหลานตายวะมือดี
มา
อ้าวล้างมือก่อนไหมครับ
คนรอ
คนหล่อของย่า อ่าล้างมือ อ่าโอเคจ้ะ
จะถอดยังไงเนี่ย
ก็ถอดออกเลยไงลูก
ถอดยาก
ฮะ
ถอดยาก
ก็หนูใส่มันเป็นคนละข้าง
มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำยาแมกเด้อจ้า
จ้ะ อ่ะอ่ะ
มาน้องคิวมาลูกมา น้องคิวกินตับไก่แล้วตับไก่น้องคิวจ้ะ
อ่ะ อ่ะ เอาน้องคิวเลือกที่นั่งเลย
มาย่ามันใสมา แซ่บๆน้ำกันยามมื้อเช้าจ้า
ไก่ข้าอยู่ไหน ไก่อยู่ไหน
หืมไก่อยู่นี่ไงลูกนั่งลงครับ
เอานั่งลงลูกนั่งลง
ไก่หาย
นั่งลง ไก่ไม่หายไก่อยู่ในนี้แหละ
เดี๋ยวย่าใส่นั่งดีๆก่อน
ฮะ ไก่อยู่ในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ย่ามันใส่แป๊บนึง
อ่ะ
มันอยู่ไหน
จ้ะ
ไหนคะ
อ้าวนี่ข้าวเย็นต้องกินให้หมดก่อนนะคะอ้าว
ไหน
จ้ะ
เอายามันใส่ไป
ไหนต้องไก่
นี่ไงลูก นี่เด้
นี่เหรอ
อครับอันนี้ตับไก่ นี่ตับไก่ น้องคิวเอาเอา คั่วเนื้อไหมแกงคั่วเนื้อไหมลองจิ้มดูไหมลูก
อืม
เฮ้อว่าสั่น
<laughs> ไม่เอาครับตัวลูก ดินที่ดินเลยพี่น้องมาเนี่ย
สวัสดีรอบสองนะคะ
อ่าสวัสดีจ้ามากินของยาเด้อจ้า
เชิญพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ามื้อนี้
แซ่บๆเด้อจ้ามื้อนี้
แซ่บๆมื้อนี้กับข้าวหลายอย่าง
ผัก ผักขม อืม
อ้าว น้องคิวไม่กินอีกอะครับ
อืม มากินข้าวในคอกงัว
กำลังเคี้ยวอยู่นี่
กำลังเคี้ยวอยู่ครับ ผักเอามาจากบ้านพี่สาวเมื่อนั้นนะจ๊ะ โอ้กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
จ้ะ
สงสัยจะได้ไปหาก๋วยเตี๋ยวมากินแล้ว อืม
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังจ้านี่
ชิมก่อนแล้วค่อยมาถาม
โอ้ ปลาแหลกทอด
อิ่มแล้ว
ชิมแล้วเหรอครับ
จะลงยังไง
น้องคิวกินกับพ่อเอ็มแล้วรอบนึงแล้ว รู้ลงยังไงหนูบอกย่าวันใสยกขาขึ้นให้หลานลงหน่อย อย่าข้ามย่าวันใสเดือบาทเอา
อ้าวเร็ว
เอาลงมันจะลงไหม
ลง
เอาลงไปค่ะ
ได้เดี๋ยวเดินไปก่อน
น่าลงแล้วก็เดินไปลูก
อ้าวย่าหลบแล้วอ้าวเดินมา
จะเอาที่วัวออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วครับ หนูใส่รองเท้าให้มันถูกข้างด้วยลูกนี่มันคนละข้าง
แสบแห้งพี่น้องเลย
อืม
กินเขาเมื่อนี้
อ่าหนูใส่
เติมพลัง ก่อนที่จะ ทำงานขนดิน
กินได้หลายเด้อค่ะจะได้มีเหียมีแห้ง
คำใส่
โอ้ยคุณเราจะตีไทย
แต่นั่งจังสิสิได้คำใส่ นั่งตะหมอบตอบขาเนาะ
ค่ะ
วันนี้น้องคิวอยู่กับย่า พ่อกับแม่น้องคิวจะไป ประชุมแทนย่า ไปประชุมยกกำมะลาใส่ ทอดปลาร้าจ้ะ อืม อยากพี่น้องเบิ่งจ้ะ
ย่าครับ
ครับ
ส้มตำไม่เอาเหรอ
ปลาร้าหนุ่มออฟโคราชอร่อยมาก มันใส่แซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า
ทอดปลาร้าแซ่บแซ่บอันนี้บีบักนาวเลยเด้อนี่เด้อ
แม่นจ้า มีบักนาวแล้วบ่คะ
นัว นัวแล้วก็ออกมันๆปลาร้าเอ่อปลานิ่นทอดตัวใหญ่ๆจ้ะ
จ้า นัวเลิกบ่คะ
นัวเลิกบ่ได้ จิ้มหน่อยๆเอา
อันนี้ผักอันปลอดสารหมดจ้ะ
จิ้มหน่อยๆอย่าจิ้มแห้ง
เย้
อยากเรียนดินจ้ะงั้นบ่ไปกับพ่อกับแม่ น้องนี่ยังกินน้อจ้ะ แม่แม่ก็บ่คิดได้จ้ะว่าสิได้มากินข้าวในคอกงัวเนี่ย
ย่า อันนี้ไม้เด้อ
ครับ ฮะ
อันนี้ไม้เด้อ
ครับ
ลื่นลื่น ย่าถ้าดินมันเหนียวมันจะลื่นเหรอ
ครับ ถ้าดินมันเหนียวมันจะลื่นเหรอ กินบ่ถึกเนาะหลายอย่างผลเนาะ
หลายอย่างอยากอะไรก็กินอันนั้นแหละจ้า เขาจะว่ากินหมักพริกแล้วแข็งแรงหมอคะยายแม่
กินอะไรก็แข็งแรงถ้าสะอาด มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าเยอะ ถ้าเยอะไปก็จะเป็นโทษ เหมือนที่ค่อยกินแคนตาลูป เออ กินแคนตาลูป
กินแง้นตะลุบเราเป็นอย่างจ๊ะ
กินแคนตาลูป ย่อเป็นยัง ไม่กินหลายเกินไปยังไม่กินไปหน่วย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 จ้ะหน่วยเครื่อง
แคนตาลูป
ซื้อมาจากอันข้างทางเนาะ
โอ
แอนตาลูเหร้อ
บัดนี้
แคนตาลูปกินแล้วลูป
เขาเจ้าใส่ยาหลายคือจังไดบ่รู้นะ
จ้า
กินเข้าไปแล้วยังไม่กินมีอาการแบบ เหมือนร้อนในจ้ะแล้วก็เจ็บคอ เจ็บคอเลยอันดับแรก
หนูถอดรองเท้าแล้วเนี่ย
ยังไม่ตกใจอยู่ดิจ้ะเป็นโควิดบ่น้อคิดในใจ เออ บ่ได้กล้าไปหาหมอ ซ่อมมึงกับของกันจ้ะ กินยาแก้อักเสบ บวกยาพารา ขึ้นแล้วก็เจ็บเจ็บโอ้บ่เอาแล้วพอแล้วนั่นก็กินบ่หมด
พอแล้วบ่คะ
มันนี่ มันก็เศร้าไปเนาะ
จ้า
เศร้าไป เมื่อวานนี้บ่ายมามากินอีกแคนตาลูปอีก
จ้า เป็นอีกบ่จ้า
เกือบหน่วยนึงกินลงไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
จ้า
ฮ้อนข้อขึ้นจ้ะฮ้อนข้อขึ้นเป็นอีก แล้วโอ้ เป็นน้ำแคนตาลูปจ้ะบ่ถือกัน กินแล้วออกฮ้อนข้อเจ็บข้อไข่ แต่แล้วแต่คนมาจ้ะเนาะ นี่ยาแม็กเป็นยาแม็กบอกสู่ฟังจ้ะ แต่ตอนนี้สบายดี เมื่อคืนก็ กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนตื่นเช้ามาก็สดชื่น <laughs> เฮ็ดเวียกอะไรคือเก่า อันนี้ เนื้อจะมือเฮาซื้อ ซื้อมาวันที่สิบเนาะ เฮ็ดลาบเนาะ
โอ้วันที่เก้าค่ะ
เหลือเศษโอ้วันที่เก้าบ่
จ้า
อืม วันที่เก้า
วันที่เก้า
วันที่สิบไปเจิมรถเนาะ
จ้า
วันที่เก้าเพิ่นเอารถมาส่ง
จ้า
ก็เลย เอาใส่ตู้เย็นไว้ เลยเอามาคั่วเป็นเศษเนื้อ ก็บ่ถึงกับเศษหรอก อันนี้จะเป็นเครื่องในจ้ะ แซ่บ
แซ่บจ้ะ
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง
จ้ะ
แซ่บแซ่บ
กับคนแซ่บเนาะ
จ้ะ
ไม่มีอะไรนอกจากว่า แซ่บกินแล้วทำงานต่อไปสู้ต่อไปพี่น้อง
กินแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไป ทำในแต่ละวันให้มีความสุข
มื้อนี้อยู่ในจุดทำงาน
จุดบ่ทำงานเขาก็มีเนาะ มือไปก็ไปอยู่จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ไปได้แล้ว แต่ว่าคันมือได้ตื่นกันมาก ใส่ชุดงามอาบน้ำไปข้างนอกว่าได้เวียกจ้ะพี่น้อง
อืม
นอกจากสิอยู่จังซี่ล่ะได้เวียก จ้ะก็ หัวเหี่ย
หัวก็คอยเห็นกองดิน
หัวใส่กองดิ
โอ้
เอิ้นกินแล่นใส่เอิ้นใส่แล่นนี้แต่ว่ามื้อนี้กองดินกองใหญ่เอาค่อยๆเกลี่ยเกลี่ย
โอ้โห
เกลี่ยซ้ำใดกับซ้ำนั้นเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ จ้ะ
จ้า
พยายามทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวก็ดีเองเนาะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมากับเหมือตัวมีจำนี่หนึ่งแหม่
แม่นจ้ะ
ไม่มีเยอะไปกว่านี้หรอกแค่สองรถเอง
อืม เอาซ้ำซองรถล่ะบ่เอาหลายดอก
ดินแค่สองรถเอง
ดูเหมือนจะเน้นนะย่ามันใส่จะเน้นบักดินแค่สองรถเองเนาะ
เอาเป็นความจริงไหมล่ะ
ก็ทำแค่เหนื่อยนะคะเหนื่อยก็หยุดเดี๋ยวมื้อหน้าก็มาเฮ็ดใหม่นะคะพี่น้องค่ะอย่าทำอะไรที่แบบว่า
คนที่ได้ว่าคน
เอาเป็นเอาตายที่แบบ ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ให้สุดต้องขุดให้ถึงแบบ แบบเอาต้องแบบต้องทำต้องทำต้องทำมันนี้ไม่ได้เราต้องค่อยๆทำไปนะ
อืม ใช่
ตามที่ร่างกายเราไหว
จ้า
จ้ะก็ขอให้แม่
ตามที่ร่างกายเราไหวแต่ว่ามันนี่ย่าใช้สิได้เพราะหาคู่บ่ดอก
จ้ะขอให้มีความสุขในแต่ละวันค่ะคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ
จ้า
ฝากช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปที่ย่าแม็กเผยแพร่ออกไปเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ย่าแม็กกับย่ามันใส่ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ย่าวันใสไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ